อันนี้คืออาหารเช้าของโรงแรมนี้ที่เราสามารถกินได้แบบไม่อั้นนั่นเองทุกคน
สุดยอด
ใครจะไปคิดอะว่านี่คืออาหารเช้าของโรงแรมที่เราจะสามารถกินได้ขนาดนี้
ดีมาก
โรงแรมนี้มีออนเซ็นและที่สำคัญมีออนเซ็นส่วนตัว
โอ้ดีมาก どうもどうも
เดมอนโมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
กินอยู่ดีはいはい
วันนี้กิ๊กกับมิจิเรามีโรงแรมที่ได้ชื่อว่าคุ้มมาก
สุดยอด
คุ้มขนาดที่ว่า
โอ้โห
อันนี้คืออาหารเช้าของโรงแรมนี้ที่เราสามารถกินได้แบบไม่อั้นนั่นเองทุกคน
สุดยอด
สุดยอดแต่ว่าความคุ้มของโรงแรมนี้ยังไม่หมด
ね
ถ้าอยากรู้ว่ามีความคุ้มอะไรบ้าง เราจะพาทุกคนไปดูตอนนี้เลย ไปกันเลยจ้า
行きましょう。
ทุกคนและนี่คือไข่ปลาแซลมอนที่เราสามารถกินได้แบบ ไม่อั้นนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลยไป1 2 3 4 5จะพอแล้ว โอ้โห แน่นๆ ยังไม่พอข้างบนมิจิมีปลาบุรีด้วยโอ้โหน่ากินมาก
โอ้โห อันนี้บุรี 次คุณวัง
ใส่แซลมอนกับกุ้ง เอากุ้งหวานเอาไปเยอะๆกิ๊กชอบมาก ตักแบบไม่อั้นเลยนะมิจิ ทุกคนและนี่คืออาหารเช้าของโรงแรมนี้นะคะ
はいよ
สุดยอด
สุดยอดจริง
อันนี้คือเราอยากกินอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะไปเอามาเองได้เลยนะแม่เจ
ๆไปไหน
ไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาแซลมอนแบบบุฟเฟ่แซลมอนบุฟเฟ่กุ้งหวานบุฟเฟ่ปลาหมึกบุฟเฟ่นะคะ
โอ้โห
และมีอย่างอื่นอีกมากมาย
เน่
อาหารที่นี่คือแบบเยอะมาก
ดีมาก เยอะจริง
ปลาย่างก็มี ของทอดก็มี ของหวานก็มี
ๆเน่
ขนมปังกินได้ไม่ครบนะแม่จิ
ไม่ครบแน่นอน
กินได้ไม่ครบนะ เพราะว่าเมนหลักของเราคืออันนี้
เน่ โอ้โห
ใครจะไปคิดอะว่านี่คืออาหารเช้าของโรงแรมที่เราจะสามารถกินได้ขนาดนี้
ดีมาก
ถ้าเราไปกินที่ร้านอาหารเนี่ย แพงมากเลยนะ
เน่ ลายปั๊ม
หลายพัน แต่ถ้ากินที่โรงแรมนี้ กี่ถ้วยก็ได
เน้่โอ้โห
อันนี้คือไข่ปลาแซลมอนแบบบุฟเฟ่ต์อะ อันนี้คืออาหารเช้าอ่ะเนี่ย มันเกินไปไหมทุกคนว่า โรงแรมนี้เขาจะมีกำไรเปล่าวะ
เน่
มิจิคือแบบว่าปลาแน่นๆ แต่ข้างล่างมิจิก็คือแบบว่าไข่ปลาแซลมอนเยอะโอ้โห
คุณว่าเยอะ เน่ไข่ปลาแซลมอนด้วย
ไปมิจิเริ่มกินเลย
โอเคกินคุณวาง
อันนี้คือกุ้งหวานกินแบบนี้เลยจ้า
แบบนี้
หวานปะ
หวานมาก
สดไหม
สดมากแน่นอน
โห
หวานอร่อย
ต่อไปมาดูห้องกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคนหลังจากที่ทุกคน อิ่ม
อิ่ม
<laughs> แค่ดูก็อิ่มแล้ว
อร่อยมาก
แค่ดูก็อิ่มแล้วบอกเลย ดูห้องสิ จากมิจิมาถึงนี่อันนี้นี่เป็นทางเดิน กว้างมากเลยนะ
หวานนะ
เอาจริงเนี่ยนะเธอ กว้างเด้อและที่สำคัญเมื่อกี้เห็นปะมีประตูเปิดปิดเป็นสัดส่วนได้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ที่แรกตรงนี้ นี่ประตูสไลด์เปิดปุ๊บเข้ามานะคะ จะเจอกับอ่างล้างหน้าแบบนี้กว้างขวางนะทีเนี้ย
นี่
มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยรวมถึงข้างล่างนี่ มีแก้วน้ำกาต้มน้ำร้อนแล้วเขามีกาแฟสดให้ด้วย อันนี้เลิศมากแล้วก็ในตู้เย็น ตู้เย็น เฮ้ยมิเจ๊
นะ
อันนี้ในตู้เย็นนี่คือเขามีมาให้เหรอ เนี่ยที่เขียนโลโก้เซเว่นน่ะ
น้าลองเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ทุกคน อันนี้ซื้อเอง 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 แต่ว่า สองอันนี้ โอ้โห มีเซอร์ไพรส์ในตู้เย็นของโรงแรมเขามีให้จ้า อันนี้ได้มาฟรีนะจ้า เลิศว่ะ แต่ที่เหลือซื้อเองเด้อ <laughs> ตามต่อมาด้วยฝั่งตรงข้าม ตื่นมาหัวฟูมีห้องอาบน้ำในตัว แต่ว่าไม่มีอ่างเป็นเพราะว่าโรงแรมนี้มีออนเซ็นและที่สำคัญมีออนเซ็นส่วนตัว
โอ้ดีมาก
โอ้โห ไม่ต้องเสียเงินด้วย เดี๋ยวพาดูห้องเสร็จ เดี๋ยวพาไปดูออนเซ็นต่อ คนไทยอะชอบนะ
นี่
จริงๆ
แน่นอน
กิ๊กก็ชอบ ถัดมาตรงนี้มีประตูปิดเปิดปิดแกประตูเยอะนะบ้านเนี้ยไม่ใช่ประตูเยอะนะไอโรงแรมนี้เนี่ย ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำก็ถือว่าสะดวกสบายนะ เปียกแห้งเนี่ยเขาจะแยกเป็นสัดส่วนนั่นเองนะคะตั้งโต๊ะมาตรงนี้จ้า ว้าว อันนี้คือห้องนอนของเราทุกคนเป็นไง กว้างขวางมาก
หวานมาก
แล้วเพดานของห้องนี้นะ สูงมาก
สูง
สูงเลยดูโปร่งนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ก็คือไม่ต้องพูดถึงเลย ครบ มีครบทุกอย่าง รวมถึงตรงนี้ จะมีเหมือนเป็นโซฟานั่งได้ประมาณ2คนนะคะ แบบว่าเอาไว้นั่งกินนั่งจิบ เพราะว่าวิวดีมาก มองเห็นลานสกีด้วยเธอ
นี่
ช่วงนี้มาช่วงหน้าหนาวหิมะตกก็คือแบบ
นี่ สวยมาก
สวยมาก แล้วตรงนี้ เตียงดูเตียงดิ ใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่กว่าบ้านเรา
เอาจริงๆ เมื่อกี้เข้ามาคุยกับมิจิ มิจิเนี่ย เตียงนอนไซส์นี้เนี่ยญี่ปุ่นไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมีถือว่านอนสบายนั่นเองนะคะ ปุ่ม control ต่างๆนะคะ ก็อยู่ที่หัวเตียงเลย แล้วก็ด้านนี้ที่แขวนเสื้อผ้านั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บเป็นพวกกระเป๋าเดินทางได้ด้วย กิ๊กก็วางไว้เหมือนกัน ก็ถือว่า
นี่สบายจัง
สะดวกสบายนั่นเองนะคะ เนี่ยขนาดเป็นเสื้อกันหนาวก็สามารถวางได้ ด้านบนก็จะมีที่วางของด้วย ห้องนอนเนี่ยถือว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับกิ๊กนะ กิ๊กว่า2คนเนี่ยนอนสบายๆ แล้วก็เนี่ยมีประตูเฮ้ยตรงนี้ เอาไว้ตากผ้าขนหนู
นี่
เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ คือเขาใช้ทุกพื้นที่ได้มีประโยชน์ อันนี้นี่คือเสน่ห์ของโรงแรมนี้นี่คือเขาเก่งมากเลยเนาะ
เก่งมากจริงๆ
เขาใช้ทุกระเบียบนิ้วเลยนะ แต่ว่ายังไม่หมด คิดว่าหลายคนอยากดูอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องออนเซ็นส่วนตัวที่จะต้องใช้ฟรี ของฟรีเนี่ยจะต้องแนะนำอ่ะไปดูกันเลย นี่ค่ะทุกคน และนี่คือห้องออนเซ็นส่วนตัว มีทั้งหมด3ห้องนั่นเองนะคะ กิ๊กเข้ามาแล้ว เวลาเราเข้ามานะ เราก็ ล็อกประตู พอเวลาล็อกประตูปุ๊บเนี่ย ที่หน้าห้องมันก็จะขึ้นไฟแบบปุ๊บสีขาวแบบนี้ คนเขาก็จะรู้ว่า อ๋อ ห้องนี้มีคนอยู่ แต่เราต้องล็อกนะ ถ้าเราไม่ล็อกก็คือไฟไม่ขึ้นเขาก็เข้ามาได้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างใน นี่เปิดเข้ามาตรงนี้จะเป็นโซนอาบน้ำนั่นเองนะคะ ว้าว แต่ยังไม่หมดนี่จ้ะ โอ้สวยมาก ว้าวมิจิ แช่ออนเซ็นเสร็จแล้ว มีของฟรีคืออะไร
คิง ไอท
ไอีศครีมฟรีทุกคนโอ้โหสุดยอด อันนี้กินฟรีนั่นเองนะจ๊ะ เอาไปเลยมิจ
อะไรดีนะ
ิ
นี่
ไป กินไอติมกันนะคะทุกคน
นี่
คือที่นี่นะคะ การบริการแบบสุดยอดมากสำหรับกิ๊กนะกิ๊กว่าคุ้มมาก
สุดยอดจริงๆอืม
ห้องออนเซ็นนะคะ มีถึง3ห้อง
เนี่ยสังคมสวยมาก
สวยทุกห้อง และแต่ละห้องเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยด้วยนะ ส่วน ใครชอบแบบว่าออนเซ็นรวมที่นี่ก็มีห้องออนเซ็นรวม แยกผู้หญิงผู้ชาย
เนี่ย
แค่ออนเซ็นเสร็จแล้วมากินไอศกรีมแบบนี้ก็ได้
โอ้โห
หรือว่าตอนเช้านะคะ จะมียาคูนั่นเองทุกคน
นี่
ดีมากเลยนะ แล้วทุกคนดูวิวดิ สวยมากเลย เพราะว่าออนเซ็นนี้อยู่ที่ชั้น9นั่นเองนะคะ
สวยมาก
นี่ไอศกรีมอร่อยด้วยนะ
อร่อย
นี่ทุกคนนี่จ้า ความคุ้มอย่างต่อไปนั่นก็คือ ตอนกลางคืนตั้งแต่4ทุ่มถึง5ทุ่ม
ฮาตุ้ม
มีราเมงให้กินฟรี
ราเมงฟรีนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
คุ้มมากเลยเนาะ
อร่อย อร่อย
<laughs> อร่อยมาก
ยังไงก็อร่อย
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโรงแรมที่
ไอ้ยอ
คุ้ม
คุ้มมาก
มา กนั่นเองนะคะ ยังไม่ได้บอกชื่อเลยเนาะ โรงแรมนี้มีชื่อว่า
ลาวิสตาฟุราโนฮิลส์
ลาวิสตาฟุราโนฮิลส์นั่นเองนะคะ ใครมีแผนที่จะมาเที่ยวแถวฟุราโนโดยเฉพาะฤดูหนาวหนาวมาเล่นสกงสกีแล้วอยากได้ที่พักดีๆ
ね
บริการปูโป๊ปังๆขนาดนี้กิ๊กกับมิจิแนะนำที่นี่เลยจ้า
ไอ้ยอ